ครับคุณผู้ชมครับผมก็อยู่ที่ Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้บุ้มก็มีรถมาให้ชมอีกแล้วนะฮะคันนี้ข้างหลังนะครับผมเป็น BMW นะครับผมซีรีส์สามนะครับผม G ยี่สิบ LCI นั่นเองนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เป็น M สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับตัวแรงเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมสีเป็น Brooklyn Grey นั่นเองครับผมมาอัปเกรดเขาเรียกว่าของกันสักนิดหนึ่งนะเลือกนะครับผมเป็นอย่างด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเนี่ยเบรก MPerformance สีแดงนะครับผมพร้อมจานเขาเรียกว่าตรงรุ่นนะฮะผมของ G ยี่สิบ นะครับผม LCI เลยนะครับก็อย่างที่เห็นด้านหน้าครับผมมาครบถ้วนนะผมทั้งปั๊มหน้านะครับผมสี่ pot ใหญ่นะครับผมแล้วก็ปั๊มหลัง pot เดียวนะครับผมให้ตรงกับตัวรุ่นนี้นะครับผมในแบรนด์เขาเรียกว่า MPerformance นะผมแล้วก็จานที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าจานเดิมมันจานเรียบนี่เป็นจานซอร่องเรียบร้อยแล้วครับผมสไตล์ M Perf ครับสวยงามมาก ในเมื่อมีเบรกแล้วเนี่ยต่อมาผมก็ต้องมี fitment นิดนึงนะครับผมก็คือตัวนี้ไม่ได้เลือกเป็นเปลี่ยนโช้คนะครับผมเลือกเป็นเปลี่ยนตัวสปริงแทนนะครับผมเป็น Eibach นะครับผมลงมาเนี่ยประมาณ เอ่อสิบห้ามิลนะประมาณเซนครึ่งนะครับผมสวยงามมากๆให้มี feel เรียกว่าใช้โช้คเดิมอยู่แล้วก็โหลดลงมาเล็กเล็กน้อยนะเพื่อรับกับอะไรครับผมล้อ custom เลยครับนี่เลยฮะสีตัวนี้ก็คือเลือกเป็น Frozen Gold มานะครับผมหล่อมากๆนะครับผมลายนี้คือลายยอดฮิตเลยนะคุณผู้ชมก็ใครอยากสนใจ custom ล้อก็ทักมาได้นะผมแล้วก็ต่อมาครับผมก็รัดยางด้วย Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นั่นเองนะครับเพื่อความนุ่มนะครับผมขับสบายแล้วก็มีการซิ่งนิดนึงนะครับผมลายเพราะว่าแก้มยางของของของมิชลินไอ้ Pilot Sport เนี่ยผมว่ามันแก้มมันสวยนะฮะหล่อมากเดี๋ยวเดี๋ยวมาชม ทั้งหมดนะครับผมทั้งเบรกนะผมที่ใส่ในรถคันนี้นะผมทั้งตัวสปริงในการจัดเขาเรียกว่า fitment นะครับผมเล็กน้อยเนี่ยออกมาเข้ากับล้อ custom อันนี้ไหมครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ BMW คันนี้นะครับผม G ยี่สิบ LCI M สามสี่ศูนย์ ไอ นี่นะครับคุณผู้ชมหล่อมากนะครับหล่อเหมือนเจ้าของเลยนะฮะบอกเลยนะคันนี้นะสาวๆติดตรึมแน่นอนนะครับผมก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวเบรก MPerformance นะครับสีแดงนะผมพร้อมจานขยายนะครับของ MPerformance ตรงรุ่นนะครับผมในตัว G ยี่สิบ LCI นั่นเองครับผมหล่อมากๆครับสีแดงแรงฤทธิ์นะจานใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนะครับผมล้อนะครับผมที่เป็น custom มาครับผมสีสวยมากเลยนะครับผมตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะตามด้วยสปริงนะครับคุณผู้ชมครับผมสปริงตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น Eibach นะครับผมเป็น lower spring นะครับผมทำให้เตี้ยลงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสุดยอดเฟี้ยวเลยนะครับผมออกมา fitment สวยงามนะครับผมแล้วก็ล้อสวยงามรวมเบรกครับข้างล่างนี่คือ perfect เลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอฝาก YouTube Channel นะครับผม Facebook ไอ จี TikTok ช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคุณผู้ชม Autobahn Thailand นะครับผมแล้วก็ขอฝากนะครับผมใครนะอยากได้ชุดแต่งนะครับผม BMW นะครับผมเอ่อไม่ว่าจะขับรุ่นอะไรก็ตามผมทักมาเลยผมที่ ไลน์ แอด Autobahn นะครับผมโอเคครับวันนี้ผมบูมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ